ทุกคนฟังนะคะคาถาบทนี้ครูเชื่อว่า ไม่ว่าคุณจะสวดมนต์บทไหนนั่งสมาธิเสร็จแล้วหรือคุณจะอะไรก็ตามคาถาบทนี้ใช้ได้หมดเลยทั้งทุกศาสนาทั้งเอ่อไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาไหนคุณจะเป็นพราหมณ์หรือเป็นอะไรคาถานี้ใช้ได้หมดเลยค่ะ คาถานี้นะคะเป็นคาถาที่ มันจะทำให้คุณนะคะเจอทางลัดไวขึ้นมันจะทำให้คุณไปสู่ความสำเร็จได้ไวขึ้นมันจะทำให้ชีวิตคุณนะคะดูง่ายขึ้นคาถาบทนี้ท่องได้ตลอดเวลาคาถาบทนี้ท่องหลังสวดมนต์ก็ได้ก่อนสวดมนต์ก็ได้นึกออกแล้วท่องก็ได้เป็นคาถาที่ครูอยากให้ทุกคนมีติดตัวนะคะ คาถานั้นก็คือ ฉันทำได้ ฉันสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆจดไว้เลยค่ะ ฉันทำได้ ฉันสำเร็จง่ายๆสบายๆอย่างเงี้ยค่ะอะไรก็ได้ค่ะที่คุณ ท่องได้ง่ายๆอะค่ะฉันทำได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันทำได้ฉันสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆทุกคนอย่าพูดว่าฉันสำเร็จฉันสำเร็จฉันทำได้ฉันทำได้มันอาจจะยากค่ะ ฟังให้ดีนะคะมันมีผล คำพูดมีผลหลายคนเคยได้ยินไหมฉันทำได้นะคะฉันสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆ ทุกคนฟังให้ดีนะเหมือนคำพูดที่แบบใครก็พูดได้ใครก็ทำได้จริงๆไม่ใช่ค่ะนี่แหละคือคำพูดแฮกจิตตัวเองได้อย่างดีที่สุดค่ะ ถ้าเราบอกว่าฉันทำได้ฉันสำเร็จได้ใช่ค่ะแต่มันอาจจะยากมากมันอาจจะทุลักทุเลทุเรศมันอาจจะทำให้คุณกระอักเลือด แต่เมื่อไหร่ที่คุณนะคะป้อนคำพูดนี้ใส่สมองตัวเองอะค่ะป้อนทุกวันป้อนบ่อยๆนะคะฉันทำได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทุกคนทำไมมันดูหนัก ฉันจะทำดีไหมหรือคุณจะรู้สึกอะค่ะจำไว้เลยนะคะฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้ฉันสำเร็จได้ง่ายๆสบายๆง่ายๆสบายๆใครก็ตามที่รู้จักครูมาห้าปีคุณจะได้ยินคำนี้จากครูมาครบห้าปีค่ะ ง่ายๆสบายๆสำเร็จได้ง่ายๆสบายๆครูทำได้ง่ายๆสบายๆเธอผ่านได้ง่ายๆสบายๆ จริงไหมคะเมื่อไหร่ก็ตามฟังครูให้ดี ถ้าเราแฮกจิตตัวเองแบบนี้ไปเรื่อยๆคำพูดมีผลต่อพลังงานความคิดมากเลยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฝึกพูดพูดคำนี้ค่ะ คำพูดคำนี้มันจะส่งไปที่สมองของคุณให้ประมวลผล ใครที่เคยเรียน เอ็น แอล พี จะได้ยินคำนี้ แต่คุณจะเห็นคนใช้น้อยมาก มันเป็นคำพูดที่คนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าอืมธรรมดาง่ายๆแล้วก็เลิกพูดกัน แต่ครูพูดมาห้าปีแล้วนะคะแล้วครูพูดตลอดค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับครูก็ตามทุกคน เหนื่อยมีอะไรมากระทบหรืออะไรก็ตามพอคุณนึกขึ้นได้ มันเหมือนฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้ฉันสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆมันผ่อนคลายทันทีทุกคนฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้ฉันสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆมันผ่อนคลายทันที สมองอะค่ะมันจะถูกประมวลผลจำไว้นะคะหลายคนไม่เชื่อ เอาอะไรมาสอนอีกแล้วทุกคนฟังให้ดีนะคะคุณลองไปเสิร์ชหานะ คำพูดที่มันจะทำให้เรารู้สึกขนลุกได้หรือมันสามารถถ่ายทอดไปที่สมองได้ไม่ได้มีเยอะไม่ได้มีเยอะนะคะ คุณสังเกตไหมว่าคุณพูดอะไรไปแล้วคุณก็ลืมบ่อยมากที่คุณรู้สึกว่าคุณเจรจาอะไรหรือพูดอะไรกันไปแล้วคุณก็ลืม เอาโหพูดมาเป็นล้านๆคำลืม เพราะอะไรสมองอะค่ะ มันไม่ได้ถูกแฮ็กในสิ่งที่คุณพูด มันก็เลยไม่เก็บข้อมูลไม่ประมวลผลนั่นเองแต่เมื่อไหร่ที่คุณพูดเพื่อต้องการให้มันประมวลผลหรือเก็บข้อมูลคุณไม่ต้องห่วงเลยต่อไปไม่ว่าคุณจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรทำงานอะไรขายของอะไรคุณคอยดูนะ คุณจะรู้สึกว่ามันง่ายจริงอะ เฮ้ยมันเพราะอะไรอะ นี่แหละค่ะเพราะเมื่อคุณพูดบ่อยๆทำบ่อยๆนึกขึ้นได้ก็เฮ้ยฉันทำได้คำว่าฉันทำได้มันต้องมีจุดถูกไหม อ้าวอยู่ๆมานั่งท่องฉันทำได้ฉันทำได้ทำอะไรวะ คุณต้องคิดก่อนว่าตอนนี้คุณทำอะไรคุณขายออนไลน์ใช่ไหมหรือคุณคิดว่าคุณกำลังจะขายที่หรือคุณคิดว่าตอนนี้คุณจะซื้อรถซื้อบ้านหรือตอนนี้คุณกำลังคิดว่าเฮ้ยฉันจะขายบ้านขายคอนโดขายตึก แต่คุณไม่เคยแฮ็กสมองตัวเองเลยว่า ฉันขายได้ฉันขายได้ฉันสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆอย่างเงี้ย ทุกคนฉันทำได้ ฉันขายได้ ฉันเป็นได้ฉันสวยได้อะไรก็ได้ที่ฉันได้อะค่ะ แล้วสมองคุณประมวลผลได้อะ คุณจงพูดให้เยอะที่สุด